Hello student Kindergarten 2. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรากลับมาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะนักเรียน ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยมาทบทวนกันก่อนนะคะนักเรียน และจุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้ ให้นักเรียนสามารถนับเลขเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะนักเรียน Okay, let's start to review about the last time. And today I will talk to you about number 1 to 10. ครั้งที่แล้วเราเนี่ยเรียนกันเกี่ยวกับคำศัพท์ผลไม้ในภาษาอังกฤษใช่ไหมคะคำศัพท์ผลไม้ในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน ครั้งที่แล้วเราเรียนคำว่า apple apple watermelon แตงโม banana กล้วย orange ส้ม และวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมานับจำนวนของผลไม้กัน Okay, let's start to lesson today. นักเรียนคะวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมานับเลข1ถึง10 เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะนักเรียน เริ่มกันเลยค่ะ นับไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ Number 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่ในวันนี้เนี่ยครูเนี่ยจะเน้นย้ำให้นักเรียนแค่ 5 ลำดับหมายเลขนะคะนักเรียนก็คือ1ถึง5นั่นเอง 1 นะคะนักเรียน one O N E one 1 ต่อไป 2 ค่ะ two T W O two คือ 2 ค่ะ ต่อไป three T H R E E three 3 และ 4 four four 4 five F I V E five 5 นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนับ 1 ถึง 5 ไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะนักเรียน one two three four five เมื่อเรารู้ลำดับหมายเลข 1 ถึง 5 กันแล้วเนี่ยว่า 1 ถึง 5 เนี่ยภาษาอังกฤษออกเสียงยังไง ต่อไปเรามานับจำนวนผลไม้กันเลยค่ะนักเรียน นักเรียนดูรูปภาพที่ขึ้นด้านข้างครูเลยนะคะนักเรียน How many are there in the picture? In the picture ในรูปภาพเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ ในรูปภาพแรกนะคะนักเรียนเป็นรูปภาพของ apple How many apple are there in the picture? มีจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยลองนับด้วยตัวเองเลยนะคะนักเรียน เริ่มจากแอปเปิลลูกแรก one two three มีจำนวน They are three apples. มีแอปเปิลจำนวน 3 ลูกนั่นเองค่ะนักเรียน three apples. Next ดูในรูปภาพค่ะนักเรียน ในรูปภาพเป็นรูปภาพของส้มนั่นเอง มีส้มจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียน How many orange are there in the picture? ลองนับดูค่ะนักเรียน one two three four five. They are five orange. มีส้มจำนวน 5 ลูกนั่นเอง Five orange. ในรูปภาพนี้มีส้ม 5 ลูก ต่อไป In the picture ให้นักเรียนดูในรูปภาพค่ะนักเรียน มีจำนวนแตงโมเท่าไหร่คะนักเรียน How many watermelons are there in the picture? มีจำนวนแตงโมเท่าไหร่คะนักเรียนในรูปภาพให้นักเรียนลองนับเลยค่ะ One, two มีจำนวนแตงโมสองลูกนั่นเองนะคะนักเรียน Two watermelons มีในรูปภาพมีแตงโมทั้งหมดสองลูก ต่อไปเรามาทบทวนจำนวน1ถึง5ที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะนักเรียน ทบทวนกันอีกครั้งค่ะ 1 one 2 two 3 three 4 four 5 five สำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนอัดคลิปนับตัวเลข1ถึง5เป็นภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน ให้นักเรียนอัดคลิปและนับ one, two, three, four, five และอัดคลิปส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ Goodbye, students. See you next time.